พี่ก็เลยพี่ก็เลยคิดว่าเมื่อวานมันมันเดินมาพูดบอกพี่ก็เลยบอกว่าน้องน้องถ้าน้องไปตามทุกจังหวะน้องมันน้องอาจจะเหนื่อย
ต้นต้นม้วนไว้ข้างล่าง หมายถึงม้วนปากข้างล่าง
สนามหนึ่งเช่นเดิมเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้เกมหลายๆเกมนี่มันแล้วก็สนุกมากครับถึงแม้บางทีเกมจะขาดแต่ก็ บุกกันอย่างเมามันเลยทีเดียวครับ เอาเลยครับ แล้วได้ทะลวงขึ้นมาครับวชิราลัยวชิราลัยยิงไกลแล้วหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ ตรง ก็ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับทั้งหมดในวันนี้เนี่ยติดตามได้ทางเพจของ GLO Cup ได้เลยนะครับเอาแล้วหลุดขึ้นมา กระชากเรียกได้ว่าแตะแรงไปหน่อยครับ ได้สวนขึ้นมาบ้างครับของทางด้าน วชิราลัยโอ้โห โดนสไลด์ตัดออกไปก่อนครับทางด้านธารปราสาทเพชรนะครับ control ได้ดีเลยนะครับนี่ครับ บอลจะเนี่ยยังมีอยู่บ้างนะเนี่ยยังมีอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่า โดยรวมยังดีกว่าเมื่อวานเยอะมากครับ กระชากสายมาครับแล้วก็เคลียร์ออกไปครับโอ้โห แม่เมื่อวานนี้ น้องแต่ละคนนี่มอมแมมกันเลยนะครับแต่ว่าสู้กันสุดใจครับ เอาครับเปิดมาครับจังหวะนี้แล้ว เอามาตกใส่หลัง คลองซ้ายมาก่อนออกมาด้านซ้ายครับ ยึกยักแล้วก็ตัดเข้ามาด้านใน ตรงกลางของทางด้านวชิระไลลองซัดโอ้โหข้ามคานออกไปครับ เส้นในสนามให้นะครับ เส้นแบ่งในสนามนะครับทั้งเส้นกลางสนามกรอบเขตโทษหัวกะโหลกจุดโทษอย่างเงี้ยครับเพราะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามอมแมมกันทั้งนั้น <laughs> ทั้งสนามแล้วก็ น้องๆด้วยครับไม่เห็นเส้นกันเลยครับภาคผิดภาคถูกครับเมื่อวานเอาละครับฟรีคิกครับ ของทางด้านวชิระไลวิ่งเข้ามาซัดโอ้โห โดนกระแพงออกไปครับ เอาละครับเปิดย้อนหักออกมาครับแล้วก็ ยกมาจังหวะนี้ตั้งออกมาก่อนครับทางด้าน วชิราลัยครับ วชิราลัยเก็บได้เอาละครับ แต่หน้ามีคนเดียวครับจะสวนสวนไม่ได้กระชากหนีมาสวยครับแล้วยิงเลยครับหักข้อมากเกินไปครับพยายามจะบอกว่ามันเป็นทัชบอลนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็เรียกว่าแดดออกนะครับไม่ได้ครึ้มมากเท่าไหร่ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ที่ แถวปทุมธานีนะครับ เอาละวิ่งเข้ามายิงด้วยซ้ายโอ้โห ต้อง ปัดสองมือออกไปเลยครับลักษณะเหมือนคล้ายๆเซตวอลเลย์บอลเลยนะครับ เป็นจังหวะล้ำหน้าแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ครับมงเช็ดมาสวยครับเอาเลยครับทางด้านวชิราลัยครับเล่นทีเผลอครับจังหวะนี้แต่เข้าซ้ายแล้วมุมมันน้อยครับยิงไม่ถนัดครับกับสภาพอากาศนะครับ บอลย้อนมาครับแล้วยิงเลยครับยิงไกลสกิดออกมา เก็บบอลได้ครับวชิราลัย ต่อบอลกันได้สวยครับจังหวะนี้ครับเอาละครับมีพื้นที่ครับด้านซ้ายมาอะไรครับทางด้านวชิราลัยครับหมายเลขสิบห้าพยายามจะ พยายามจะให้เพื่อนไม่ได้ครับยังโดนบังไว้อยู่ครับ ออกมาขวาครับแตะเข้าซ้ายยังไงครับสกิดมาจังหวะนี้แล้วยิงเลยครับโอ้โหลอดขาเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวชิราลัยเชียงใหม่ขึ้นนำครับจากหมายเลขสิบครับ เป็นแสนหอม วงไตครับ ผู้เล่นแนวรุกของทางด้านนี่ครับชี้ให้เพื่อนเลยครับให้เปิดมาให้จังหวะนี้แล้วก็โอ้โห ไหลมาเนี่ยก็ยิงตามน้ำเลยครับยิงได้ดีนะครับ ลอดขาแล้วก็ โดนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับ เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ ทางด้านธารปราสาทเพชรครับ เอาแล้วขึ้นมาต่อเนื่องเลยครับ ไอบอลกันไปมาสามครั้งก่อนครับถ้าจะเปิดไกลนะครับเพราะว่า นี่เอาแล้วเสียจังหวะเลยครับวชิราลัยยิงหลุดกรอบ เสาไกลออกไปนะครับต่อกันสองสามจังหวะก็ถึงหน้าโกแล้วครับหม่งชงมาสวยครับบอลเก็บได้ที่ด้านซ้ายครับของทางด้านธารปราสาทเพชรสับสับแล้วให้มาดีครับ ในกรอบเขตโทษยิงเลยครับโอ้โหหลุดเสาไกลนิดเดียวครับมาพยายามปั่นที่เสาไกลครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับเลขสิบเอ็ดครับพงศธรบุตรดีครับ แล้วแต่จังหวะแรกพยายามจะกระชากขึ้นมาให้มาด้านในคนเดียวเลยครับโอ้โหยิงไม่ผ่านครับมาโดนผู้รักษาประตูปืนตะปบไว้เต็มมือเลยครับของทางด้านวชิราลัยครับวายุหอคุณ บอลที่วชิราลัยครับขึ้นมาด้านซ้าย แล้วมีพื้นที่มีเวลาเลยครับจับหนึ่งจังหวะแล้วหักข้อมาอ้าวเพื่อนไม่ไปตามครับทาง ทุ่มจากเส้นแบ่งครึ่งสนามนี่แหละครับโอ้กระชากมาสวยครับฐานปราสาทเพชรโอ้โหยกโลกหลบสามเลยครับแล้วยิงโอ้โห สุดท้ายวายุยังช่วยได้อยู่ครับ จังหวะกระชากนี่นึกว่าเนม่าครับ โอ้โหเทิร์นมาแต่ไปเข้าทางวชิราลัยครับ ดูแล้ววชิราลัยนี่ โอ้โหคล่องมากครับเอาครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ โยกเขาไหนแล้วยิงโอ้โหยังไม่ผ่านครับแล้วเอ้าแล้ววิ่งเข้ามา ขยับออกมาด้านซ้ายมีพื้นที่มีเวลาครับ กระชากอีกแล้วครับทางด้านวชิราลัยวชิราลัยสุดเส้นแล้วก็ไปต่อไม่ได้ครับ เรียกว่าหน้าประตูครับไม่ต้องอะไรมากครับแมนซิตี้นี่ครับ liverpool เนี่ยมีบ้างครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะครับในสนามที่หนึ่งนะครับการแข่งขันในสนามนะครับ
เอาละครับจังหวะนี้ให้มาด้านขวาเลยแล้วก็ยิงโอ้โห
อีฟุตบอลครับพบกับคลองโคนอะคาเดมี่คลองโคนอะคาเดมี่
ค่อนข้างห่างครับ
ขอให้ผู้เล่นพบผู้ตัดสินได้เดี๋ยวที่เก้านะครับ
ให้ต่อมาด้านสายสวยมาครับกระชากขึ้นมาแล้วโอ้โหโดนเสียบสกัด
ในสนามที่สองเลย
ยังอยู่นอกกรอบนะครับชัดเจนนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ
ราชนาวิทยาลัยพบกับการสนาม
ดีว่าไม่เสียใบเหลืองนะครับ
การสนามที่เป็นลูกจังหวัด
บริเวณเส้นกรอบเขตโทษด้านซ้ายครับแล้วก็ยิงอัดเลยครับติดแล้วก็ยิงอีกหนึ่งครั้งก็ยังติดกำแพงครับ พยายามจะโดนเพสสูงครับโอ้ยแล้วไปเอามาได้เลี้ยงหลบมาสองเลยครับแล้วก็ปาดมาจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับของวชิราลัยเชียงใหม่ครับ ประตูที่สองครับโดยภูวสิทธิ์ โปธาพัฒนชัยครับ ไป เพรสแย่งมาได้นะครับลุมหนึ่งลุมสองเลยครับสุดท้ายนี่แก้ไม่ออกครับทางด้านธารปราสาทเพชรครับแล้วกระชากขึ้นมานี่หลุดมาสองเลยครับจอนจะปาดเข้ามาให้กับเพื่อนทักอินง่ายๆเข้าไปครับ อย่าหลงบอลนะครับ ให้ออกมาด้านขวาเกือบถึงเหมือนกันครับ
ครับในสนามที่หนึ่งก็จบการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
ดูว่าจังหวะสุดท้ายจะได้ สุดท้ายก็ไม่ทันครับ
สิงห์จุน
จบเกมครับ
โรงเรียนวัดอาหลงก็ชนะ
สองประตูต่อศูนย์นะครับในกราฟิกด้านบนนี้ยังไม่ได้ขึ้นให้แต่ว่าสกอร์ในสนามนี้สองศูนย์
พระแม่มารีราชนา ราชนาเชียงใหม่ไปครับสามประตูต่อ
นะครับ